เล่นไปอย่างเล่นไม่เยอะเสียมันครับนั่นนะ
ดีค่ะเดี๋ยวยำปลาทูนะคะเช้านี้ก้นตกตก เดี๋ยวมันจะเอากลางปลาทูออกนะคะ ยำปลาทู ใส่ดีปีหัวหอมน้ำตาล ลูกเน่านะคะ แมวกลางออกนะคะกลางปลาทู
โอ้หรือไม่นั่นมันใหญ่หลง ที่ข้า
ยำปลาทูนะคะ เอาก้างไว้หมา
น้องไงฉันคุยเนี่ยลืม พอเตี้ยกาบือก็ไอ้มด มักล็อกก็ใบก็ก็ใบเอง
อ๋อเสร็จแล้วนะคะ ฟังเสียงพ้นเหมือนกันนะคะตกตั้งแต่หัวรุ้งเนาะ ตกตั้งคืน เห็นแมวยำปลาทูนะคะ ที่การนี่ไปเอาไกลก็เลยไม่ใส่
อืมนี่ตรงนี้นะ
โรยน้ำตาลเล็กน้อยนะคะชูรสนิดนึง
อืม ตรงนี้นะ
แล้วก็หัวหอมซอยนะคะพริกขี้หนูซอยลูกเน่า
นี่ตรงนี้นี่นะ
พร้อมแล้วนะคะ ยำปลาทูนะคะ ยำปลาทูนึ่งนะคะ ที่การเปล่าไกลก้นตก <laughs> ก็เลยยำหมูหมูมาม่านะคะ เสร็จแล้วก็ยำปลาทู ใส่ถ้วนผสมข้าวกันเรียบร้อยเลยนะคะ ใครกินยำปลาทูก็เดินมาได้เลยค่ะ ยำง่ายๆนะคะ ถ้าใส่เกลือกันก็หอมไปอีกแบบนึงแล้ว โรยน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ พร้อมแล้วค่ะยำปลาทูนึงนะคะ ฟังเสียงฝนไปกันนะคะ